ฟังดวงกับดวงดีพอดแคสต์ ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ฮ่าฮ่า พบกันอีกแล้วนะครับกับกระผม ซินแสหมิงนะครับหรืออาจารย์พงศดายุนาคทองหรือที่รู้จักกันในนามซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยเจ้าของ YouTube Account ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ดวงความรักล้วนๆนะครับครึ่งปีหลังนะครับครึ่งปีหลัง 2563 จะเป็นอย่างไรบ้างทั้ง 12 ลัคนาราศีนะครับดาวเสาร์ดาวพฤหัสขยับย้ายถอยหลังในช่วงเดือนกรกฎาคม นะครับกลางกลางกรกฎาคมแล้วเดี๋ยวพอไปปลายปีดาวพฤหัสก็จะฉีกออกไปนะครับ ฉีกแยกจากดาวเสาร์ออกไป ก็ทำให้ มีการเปลี่ยนแปลงนะครับต่อทุกๆลัคนาราศีอย่างมากมายเกี่ยวกับดวงความรัก แล้วก็ยังมีดาวราหูนะครับที่จะขยับย้ายราศีตั้งแต่ช่วงกันยายนราหูเป็นดาวที่เดิน ตามเข็มนาฬิกานะครับเดินไม่เหมือนชาวบ้านเขาราหูกับเกตเดินไม่เหมือนชาวบ้านเขาแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับจะส่งผลอย่างไรกับทุกๆลัคนาราศีในเรื่องความรักความรักล้วนๆเลยนะครับครึ่งปีหลัง 2563 รับชมรับฟังได้ณบัดนาว ก่อนอื่นอย่าลืม กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งไว้เลยเพื่อจะได้รับชมสาระความรู้ความบันเทิงจาก YouTube ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยก่อนใคร ฮ่าฮ่าขอให้โชคดีชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านครับ ดวงความรักของท่านในช่วงครึ่งปีหลังตรงนี้นะครับที่ดาวเสาร์และดาวพฤหัสนั้นได้ย้ายถอยหลังไปอยู่ในภพสุภะในชะตาของท่าน ดาวราหูนะครับก็ย้ายไปประชิดลัคนาของท่าน นะครับเท่ากับว่าราหูกับเสาร์นั้นจะไม่ได้เล็งกันแล้วตั้งแต่ช่วงกลางๆกันยายนเป็นต้นไป แต่เรื่องของเรื่องก็คือว่าดาวความรักจริงๆของชาวลัคนาราศีเมษนั้นคือดาวศุกร์ นะครับดาวศุกร์เนี่ยมันจะมาขยับเป็นเกษตราธิบดีมาเดินในองศาที่ดีในช่วงประมาณปลายปี ถึงกันนั้นเองนะครับชาวลัคนาราศีเมษนั้นซินแสหมิงพยากรณ์ให้คุณฟังแบบนี้ชัดๆนะครับว่า ดาวนะครับดาวมฤตยูที่ยังคงทับลัคนาราศีเมษอยู่นั้น นะครับยังส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีเมษคุณมีความรู้สึกไม่ค่อยแน่นอนในจิตใจคุณลึกๆมันมีความกังวลใจไม่ค่อยแน่นอนในเรื่องของความรัก ทีนี้สิ่งที่ผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีเมษเอาไว้ตรงนี้นะครับดาวความรักจริงๆแล้วดวงความรักของคุณเนี่ยในครึ่งปีหลังเนี่ยยังไปได้อยู่นะครับมันจะมีแค่ช่วงเดือนที่คุณจะต้องระวังแล้วก็ระวังจริงๆก็คือช่วงประมาณเดือนตุลาคม นะครับช่วงเดือนตุลาคมเป็นช่วงเดือนที่ชาวลัคนาราศีเมษจะต้องระมัดระวังปัญหาจุกจิก นะครับใครที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับให้รักครอบครัวให้มาก อย่าไปสร้างความร้าวฉานอย่าไปมีมือที่สามอย่าไปทำอะไรที่มันทำให้สุ่มเสี่ยงที่ทำให้ความรักมันเดินไปถึงจุด อับ นะครับช่วงเดือนตุลาคมนะที่ซินแสหมิงอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีเมษเอาไว้ อย่างไรก็ดีครับพอต่อเข้าถึงช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายน นะครับความอึดอัดใจบางอย่างก็ยังคงมีอยู่ นะครับคุณจะมารู้สึกผ่อนคลายจริงๆในช่วงธันวาคม นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีเมษทุกคน ส่วนชาวลัคนาราศีเมษใครที่ยังโสดอยู่ ไปจับตาดูให้ดีครับในช่วงเดือนสิงหาคม นะครับไปจับตาดูให้ดีในช่วงเดือนสิงหาคม เดือนสิงหาคมนั้นนะครับดาวศุกร์ดาวศุภเคราะห์ ที่เป็นดาวเจ้าเรือนความรักของชาวเมษเองนั้น โคจรนะครับได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีอยู่แล้วก็ยังเดินในลักษณะที่ดี ถึงแม้ว่าจะมีการเดินหน้าต่อไปดาวศุกร์ก็ยังให้ความหมายในทางที่ดีฉะนั้นผมสรุปกันแบบง่ายๆฟังชัดๆว่า คนโสดที่เป็นชาวลัคนาราศีเมษในช่วงเดือนสิงหาคมมีโอกาสจะได้เจอกับคนที่ถูกใจ หลังจากนั้นเป็นหน้าที่ของคุณที่จะประคับประคองความรักนะครับว่าจะไปในทิศทางใดเพราะมันมีอุปสรรครออยู่ในช่วงเดือนตุลาแล้วก็พฤศจิกา ตุลาพฤศจิกานะครับขอให้คุณหนักแน่นขอให้คุณอดทน อะไรที่เป็นเรื่องปากเสียงจุกจิกเล็กน้อยมองข้ามได้ให้มองข้ามไป นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะติงและเตือนชาวลัคนาราศีเมษไว้ให้แม่นมั่นนะครับ แล้วก็ขอบอกด้วยว่าดวงความรักครึ่งปีหลังของชาวลัคนาราศีเมษนั้นถ้าคุณผ่านช่วงเดือนตุลาคมไปได้ผมว่าพฤศจิกาธันวาจนถึงปีหน้าเนี่ยมันชิลขึ้นกว่าตอนนี้เยอะทีเดียว นะครับก็ขอ ย้ำอีกครั้งว่าช่วงตุลาคมเป็นช่วงที่ ต้องระวัง นะครับมันจะมีอะไรเข้ามาทำให้คุณกับแฟนคุณมีปัญหากัน นะครับส่วน ภาพรวมๆทั้งหมดผมก็บอกไปแล้วว่า ครึ่งปีหลังคนโสดนะสิงหาคมดีมากแล้วก็ไประวังอีกครั้งหนึ่งทั้งคนโสดและคนมีครอบครัวในช่วงเดือนตุลาคม ผ่านตุลาคมไปได้ถือว่าสบายใจขึ้นเยอะ นะครับนี่คือดวงความรักครึ่งปีหลังของชาวลัคนาราศีเมษซินแสหมิงขอให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านสมหวังในความรักคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สำเร็จสมหวังสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ กลัวเรื่องอารมณ์ของชาวลัคนาราศีเมษอย่างเดียวทำไมรู้ไหมราหูก็ย้ายเข้ามาประชิด มนุษย์ยูก็ยังทับรักอยู่อารมณ์มันขึ้นขึ้นลงลงจากที่เคยวินวินกันแล้วมันอดทนได้กลัวเหลือเกินอีกครึ่งปีหลังช่วงตุลาคมมันจะทนกันหรือเปล่านะครับแต่ยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ
ฟังดวงกับดวงดีพอดแคสต์ ยิ่งฟังยิ่งดวงดี